เริ่มค่ะ
เอาเรื่องต้นว่าบอกเล่าเรื่องธุดงค์ให้มันติดต่อกันหน่อย ก็ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบ สิบหก ก็ถึง เอ่อ จนถึงสิบเจ็ดนะ สิบ ตั้งแต่สิบสอง สิบสาม เอ้ย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่ ออกไปโดยสะพายบาตรไปตลอด สะพายบาตรไปตลอด แล้วก็ไม่นิยมขึ้นรถ นิยมเดินอย่างเดียว เดินตลอด เดินตลอดเขาแม้แต่ถ้าถ้าขึ้นรถก็หมายถึงว่าจะกลับวัดเท่านั้น เพราะ เพราะว่าเคยมีปีสองพันห้าร้อยสิบหก ไปที่บางสะพานใหญ่ ก็พี่หวานพวกนั้นก็พอเห็นถึงบอก อ้อ เวลากลับเหาะกลับดีกว่า เออ เหาะกลับก็เลยว่าจองรถ รถอะไร รถธนบุรีอะ ธนบุรีโกลก สมัยนั้นธนบุรีโกลก วิ่งมาถึงนี่เลย มาถึงที่หลังสวนเลย วิ่งไปถึงโกลกเนาะ มาลง ลงแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมานะที่ว่า อ้อ เล่าแทรกมานิดหน่อย พี่หลวงย่อง ไหนย่องฤทธิรุตอะไร พอเห็นก็ โอ้ใต้เท้าไปไม่สบายไงดูผมชอบคนผิวก็ดำหน้าตาเส้นเอ็นอะไรผุดเต็มตัวไปหมดเลย บอกว่าไปออกธุดงค์เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี่ อ๋อแสลงธุดงค์เอง
<laughs> ใช้คำ
พี่หลวงย่องว่าตอนนั้นว่าแสลงธุดงค์เอง
แสดงธุดงค์
เออ มันผอมจริงๆเลยธุดงค์นี่ผอมนักหนาเลย น้ำหนักตอนนั้นถ้าถ้าชั่งดูแต่ไม่ได้ชั่งหรอก ถ้าชั่งดูก็น่าจะราวๆห้าสิบห้าหรือห้าสิบเจ็ดอย่างมาก เพราะตอนไปอยู่อินเดียมีห้าสิบเจ็ดลงเพราะว่ามัน มันผอมมากๆเลย แต่ที่ธุดงค์นี่ที่รู้ว่าผอมมากเพราะว่าเวลาก้มปลงผมนี่ปลงผมเองตลอดนะ ปลงมาตั้งแต่พรรษาแรกเลยนะ อ้าว มันก็มีเรื่องตลกขบขันในพรรษาแรกนะว่าปลงผมใช้มีดนั่นแหละมีดปัจจุบันนี้แหละนั่นแหละ
หลวงพ่ออ๋อหยิบให้หลวงพ่อโชว์ได้ไหมคะ
แต่แต่ไม่ใช่เล่มนี้นะ <laughs> เล่มนี้ตาตุกตาคู่นี่แม่
ค่ะ
นี่ แม่เนี่ย คือมีดอย่างนี้นะ นี่สมัยนั้นยังต้องรับอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เล่มนี้นี่ตาตุกตาคู่นี่ไม่ต้องรับแล้ว นี่นี่ปลงเดี๋ยวนี้ปลงตลอดแล้วไม่
แล้วอันนี้อะไรคะ
กัดไม่อะไร ฮะ
อันนี้อะไรคะ
นั่นนั่นสะบัด นั่นหนังสะบัดสำหรับสะบัด
สะบัดทำอะไรคะ
สะบัดให้มันคมสิ นี่นี่โกนโกนอย่างนี้ โกนผมอย่างนี้ตลอดเลย โกนได้ตลอดทั้งศีรษะเลย
ค่ะ
เนี่ย ครั้งแรกที่ว่ามันน่ามีเรื่องมันเป็นเรื่องขำขันเพราะว่า เห็นอาจารย์พระครูท่าน อาจารย์พระครูเจ้าวาดวัดนาทุ่งนะ
อาจารย์พระครูชื่อชื่อเต็มเต็มชื่ออะไรอีกที
ท่าน พระครูปัญญาพิพัฒน์
ค่ะ
อดีตเจ้าหน้าอำเภอเมืองชุมพรนั่นแหละ นี่ พอเห็นท่าน ปลงผมเองได้อย่างนั้นก็อยากจะทำบ้าง ปลงหนวดปลงอะไรก็โกนหนวดโกนอะไรก็โกนกับมีดโกนแบบนี้แหละนะแต่ว่าสมัยนั้นไม่ใช่ตุ๊กตาคู่นะ เป็นตาตา ตาตาแต่ว่ามันก็ทู่ทื่อเป็นเหมือนกันแหละนะ ก็ ใช้วิธีลับเอาอะไรเอาเอารวบรัดแต่ความว่า
อ๋อ
ใช้มีดโกนนั้น ปลงครั้งแรก นึกขำตัวเองปลงแล้วเสร็จแล้วก็มันแสบไปหมดเลยศีรษะเนี่ยนะเอาสบู่ถูแล้วมันแสบไปหมดล้างล้างน้ำแล้วแสบหมด
แปลว่าเป็นแผล
ทำไมมันแสบนักหนาก็ให้ลูกเนน้องเนน น้องเนนสมัยนั้นนะน้องเนนที่บวชด้วยกันนะเนนเนนคลิกเนนไข่อะไรก็ไม่รู้ชื่อแล้วแหละนะบอกว่าดูของพี่ที่ว่ามัน มีแผลเยอะไหม แกนับดูก็ดอกนับหนึ่งสองสามสี่เอาได้ถึงยี่สิบห้าแผล
เยอะดีค่ะ
ยี่สิบห้าแผลนี่แสบไปหมดเลยศีรษะนี่แสบไปหมดเลยเดินทีเดียว
นั่นคือการโกนเอง
ไม่เข็ดนะไม่เข็ดโกนเองโกนเองโกนเอง
โกนเองครั้งแรก ยี่สิบห้าแผล
ครั้งแรกนั่นนะยี่สิบห้าแผล
มีดมันดี
พอครั้งที่สองสิบสองแผล
อ่า
ยังไงลูกน้องเนนมานับอีกนะ
มีพัฒนาการ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วทีหลังก็ คนถ้าไม่รีบไม่ร้อนนะ
ค่ะ
คือหลังจากนั้นไปสี่ห้าเดือนก็ยังมีแผลอยู่แล้วนะยังมีแผลอยู่แต่ไม่มากแล้วแผลก็ นิดๆหน่อยๆปลายมีดมันสะกิดเอาบ้างอะไรบ้างเพราะว่าตายังเหลยังใช้กระจกแล้วก็มองเลยกระจกแล้วก็ <laughs> โกนอย่างนี้นะแต่ทีหลังนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ใช้นั่งคลำเอาแล้วตอนไปออกธุดงค์นะเพราะ ออกธุดงค์จะไปพกกระจกยังไง <laughs> ก็เลย นั่งคลำเอานั่งคลำเอา คลำแล้วก็ปลงผมปลงผมปลงผมเอง ไม่บาดเลย แปลกกันอัศจรรย์กัน
ความชำนาญใช่ไหมหลวงพ่อ
จะเกิดความชำนาญขึ้นแล้วก็ได้นะแต่ถ้ารีบไม่ได้ถ้ารีบนะรีบจะไปไหนไปไหนนี่ ไม่เอา กลับไม่สบายมากตอน นี้ตอนอายุเข้าแปดสิบแล้วไม่สบายที่ไปนอนโรงพยาบาลหลังสวนก็ให้ท่านมหาจรินช่วยปลงให้เองแต่นอกนั้นแล้วปลงเองตลอด
ค่ะ
ปลงเองปลงเนี่ยมีดใบนี้มีดอันนี้ อันนี้ก็อายุสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเท่าไหร่แล้ว กี่ปีแล้วสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่
ตกเลข
เออ
ให้ท่านผู้ฟังไปคำนวณเอาเองหลวงพ่อ
เออไปคำนวณเอาเองแล้วกันนะนะ วันร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ แล้ว
ก็
ที่หลวงพ่อเดินธุดงค์นี่เรียกว่ามีปีไหนที่มีเหตุการณ์
อ๋อที่ว่าที่น่าว่าตื่นเต้นที่สุดก็ปีแรกเลยเพราะเรารู้อยู่ว่าเวลาที่ไปออกธุดงค์นี่ไปคนเดียวรูปเดียวอยู่นะ
ตื่นเต้นสนุกหรือว่าอะไร ค่ะ ค่ะ
รูปเดียวแล้วแล้วไปไปที่ไหนนะ ครั้งแรกในในในคืนแรกนะครั้งแรกนั่นนะ แล้วคืนแรกนี้จะนอนไม่หลับ จะวัระแวงภัยอยู่เรื่อยไม่ใช่นอนไม่หลับนอนหลับแต่เราหลับตื่นตื่นแล้วก็ระแวงภัย นะ แล้วครั้งแรกที่ไปนอนที่ถ้ำหนองปลา ไปเขาน้ำซับ แล้วก็ไป ที่จำได้คร่าวๆนะก็ไปแหลมยางนา จากแหลมยางนาก็ ไป ขึ้นตั้งอ้ำเลย
ค่ะ
ตั้งอ้ำที่ว่าที่ลูกตามไปนั่นแหละนั่นแหละ แล้วไปอยู่ตั้งอ้ำอีกสองคืน นั่นแหละไปเจอพยัคฆานุสติที่นั่นแหละเพราะว่าเสือมันมาเสือมันมาแต่ว่าไม่ได้มาตอนที่ที่ที่พ่อนอนอยู่ตรงนั้นมันมาอีกที่หนึ่ง มาข้ามอีกลูกเขาหนึ่งคล้ายๆว่าเสือมันคงได้กลิ่นว่านี่มีมนุษย์มาอยู่แถวนี้ไว้เราหลบดีกว่าอะไรทำนองนั้นเลยเพราะเสือมันก็กลัวตะบะ
ไม่แล้วหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเสือมา
ก็ก็ทางเสือผ่านทางนั้นแล้วก็คนเล่าให้ฟังแล้วก็พอรุ่งเช้าเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้เสือมา
อืม
คล้ายๆว่าเล่ายืนยันว่าเสือมันมาจริงๆทุกคืน
อืมค่ะ
แล้วก็เขาว่าเป็นเสือเจ้าป่าแล้วแล้วพ่อก็ขึ้นไปนอนอยู่บนนั้นเลยบน ไอ้ ศาลพระภูมิที่เขาทำไว้ว่านี่เป็นศาลพระภูมิที่ระลึกถึงเจ้าพ่อเสือว่างั้นนะ เพราะว่าเสือนั้นเป็นเสือเจ้าป่าความเชื่อของชาวบ้านอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เลย เมื่อรู้แล้วจริงไม่จริงไม่รู้พ่อขึ้นไปนอนบนนั้นแล้วก็ พอตกกลางคืนถึงก็ได้ยินเสียงอย่างที่เคยเล่านะว่า ได้ยินเสียงใบคามันกระทบกันมันสีกันดังสูสีสูสีเราก็เสือมาแล้วมั้งพอเสือมาแล้วอารมณ์หยาบกำหนดกำหนดไม่ได้ทันทีก็วันนั้นน่าจะเป็นเสือมาจริงๆแล้วดังสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าโอ้เสือมาแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อตกเลย นะ
แล้วแล้วหลวงพ่อทำไงต่อคะตอนนั้นวางจิตยังไง
ก็คิดถึงพยเพรวสูตรที่เคยเคยอ้างไว้ว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสองมัชฌิมนิกายมัชฌิมปนาถนั่นนะไอ้มัชฌิมนิกายมูลปนาถ นั่นแหละเล่มนั้นเลยอ่านแล้วก็ที่อ่านไว้ก่อนก่อนจะออกธุดงค์ว่าถ้าถ้ามันเกิดกลัวขึ้นมานี่ถ้านอนอยู่กลัวก็ให้นอนจนหายกลัวถ้านั่งอยู่กลัวก็นั่งจนหายกลัวถ้ายืนอยู่กลัวก็ยืนจนหายกลัวถ้าเดินอยู่กลัวสำเร็จอิริยาบถไหนก็ตามนะถ้ามันเกิดความกลัวขึ้นมาก็ ให้ต่อสู้นั้นจน อิริยาบถนั้นกว่าจะสิ้นสุดกันนั่นแหละว่างั้นหมายหมายถึงว่าความกลัวจะสิ้นสุดในอิริยาบถนั้นถ้าเดินอยู่ก็เดินอยู่จนหายกลัวนั่งก็นั่งจนหายกลัวนอนก็นอนจนหายกลัวอะไรทำนองนั้น ทีนี้พอ รู้ว่า ไม่มีแล้วไม่ใช่แล้วเรา แต่ตอนนั้นเรากลัวก็น่าดูแล้ว <laughs> กลัวเหงื่อแตกหมดแล้ว อังสานี่เปียกหมดเลย อังสาเปียก เหนื่อยไปเลยตอนนั้น สะบักสะบอมไปเลย ก็เลยผลที่สุดก็ว่าพอรุ่งเช้าก็ ความจริงวันนั้นนะ ตกใจทีหนึ่งแล้วนะก่อนที่จะค่ำนะนะ
ค่ะ
เสือยังไม่ทันมาเลยยังไม่ได้นึกถึงเสือเลย แต่ว่า วันนั้นจะถือว่าเป็นวันแรกที่ไปอยู่ที่ตั้งอ้ำมัน ก็ เสียงกบทูดเลยกบแล้วนั่นเลยเขียดแล้วนะตัวมันใหญ่มันร้องมันดังทุดพอตรงนี้ทุดนู่นก็ทุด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 ดังเป็น เต็ม ไอ้ลำห้วยนั่นเลยเสียงดังร้องกันไปตลอดเลยตัวนี้ทุดตัวนั้นก็ทุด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 เสียงอะไรนะขนลุกขนพองแล้วตอนนั้น
เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ว่าเสียงกบทูดเป็นยังไง
ไม่รู้เสร็จแล้วพอพอวันรุ่งขึ้นแล้วก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่นั่นแล้วก็ลองเดินไปตามลำห้วยนั้นนะน้ำมันใสมันสะอาดดีนี่น้ำเราเราอย่างมากก็ลึกแค่เข่าเท่านั้นเอง ดูแล้วก็มองเข้าไปในโพรงหินโอ้เจ้าตัวทุดๆนี่อยู่นี่เองตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนั่งตาแป๋วอยู่นี่ในโพรงหิน อ๋อนี่เองจะกบทูดว่างั้น
อืมมันร้องถุดถุด
ยังนึกขำ
ร้องถุดถุด เลยชื่อกบทูด
นั่นแหละนั่นแหละกบทูดนั่นแหละ ทุดนั่นแหละ แต่มันร้องดังทุดทุดทุดพอตัวนี้ทุดไอ้นี่ตัวมันก็ทุดทุด ตลอดลำน้ำนั่นเลยตลอดไอ้ทานนั้น ทีนี้ไม่เคยได้ยินเลยในชีวิตไม่เคยได้ยินได้ยินเป็นครั้งแรกก็ขนลุกขนพองเลยตอนนั้น แล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็ร้องอย่างนั้นอีก
ไม่ขนลุกแล้ว
คือพอไม่ไม่ไม่กลัวแล้วตอนนั้นพอรู้แล้วพอไปเห็นมันได้ด้วย
เห็น เห็นตัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว แต่เสือเสือก็ยังมาคืนนั้นมันมาอีกที่หนึ่งมันมาคืนแรกมันมาข้ามลูกเขาไปฟากโน้น คืนที่สองนั้นไม่รู้ว่า เขาเล่าให้ฟังทีหลังว่ามันก็มาอีกเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ได้มาตรงนั้นหรอก เพราะว่าถ้าคนอยู่ตรงไหนมากๆแล้วมันมันได้กลิ่น ยิ่งกลิ่นพระกลิ่นอะไรนี่มันมันก็จะต้องรู้แตกต่างกันไปอ่ะ
พักค่ะหลวงพ่อพัก